สวัสดีครับ เล่าหลอนสตูดิโอ วันนี้เรามีเรื่องหลอนๆที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เรื่องนี้ถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านของเราครับ และก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวสยองขวัญในค่ำคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกเรื่องเล่าที่เราจะนำมาแชร์กันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณจิตครับ แกเป็นคนรุ่นใหม่ที่ตัดสินใจกลับไปทำนาที่บ้านเกิด ทีนี้แกอยากขยายพื้นที่ เลยไปซื้อที่ดินแปลงใหม่ติดกับของเดิม แต่ที่ดินแปลงนี้มันมีประวัติครับ เป็นที่รกร้างมานานแล้วเพราะคนในหมู่บ้านเชื่อว่ามันเฮี้ยน แต่คุณกิตแกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ครับ เลยจัดการเคลียร์พื้นที่และกางเต็นท์นอนเฝ้าที่นั่นเอง บรรยากาศแถวนั้นมันเงียบมากครับ เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดใบไม้แห้งไหวๆ เสียงใบข้าวเสียดสีกันเอง และเสียงของตัวเองที่หายใจเข้าออก คืนแรกผ่านไปปกติ แต่พอคืนที่สองนี่สิครับ อากาศมันนิ่งๆ แต่คุณกิตแกได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่รอบๆเต็นท์ครับ ตอนแรกแกคิดว่าเป็นหมาจรจักรหรือสัตว์อะไรสักอย่าง ก็เลยไม่สนใจมากนัก แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่เป็นระยะระยะครับ เสียงเหมือนคนเดินย่ำไปบนพื้นดินที่เพิ่งไถไปหมาดๆ มันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คุณกิตแกก็เริ่มใจไม่ดีแล้วครับ ลองส่องไฟฉายออกไปก็ไม่เจอใคร พอไฟฉายส่องผ่านต้นไม้และเงามืดๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย เสียงนั้นก็เงียบไปอีกครั้ง คุณกิตแกคิดว่าคงแค่ความเครียดที่ต้องทำงานหนัก เลยตัดสินใจจะนอนพักผ่อนต่อ
แต่แล้วกลิ่นแปลกๆก็ลอยมาตามลมครับ กลิ่นเหมือนอะไรบางอย่างกำลังถูกไฟไหม้ กลิ่นมันแรงมากจนคุณกิตต้องเอามือปิดจมูก กลิ่นมันไม่เหมือนกลิ่นไฟไหม้ทั่วไป แต่มันเป็นกลิ่นฉุนๆคาวๆที่ทำให้รู้สึกคลื่นไส้ ตอนนั้นแกเริ่มประติดประต่อเรื่องราวในหัวได้แล้วครับ เพราะแกนึกถึงเรื่องที่คนในหมู่บ้านเคยเล่าให้ฟังว่า เมื่อสิบกว่าปีก่อน ตรงที่แกกางเต็นท์อยู่เนี่ย เคยมีคนเอาผู้หญิงมานั่งยางเขาที่นั่น ทันทีที่แกคิดเรื่องนี้เองครับ เสียงเดินที่เคยเงียบไปก็กลับมาอีกครั้งครับ คราวนี้มันดังขึ้นกว่าเดิมและหยุดอยู่ตรงหน้าเต็นท์เลย คุณกิตตัดสินใจกลั้นใจแหวกซิปเต็นท์ออกไปดู แล้วแกก็เจอครับ เงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าแก แสงไฟฉายส่องกระทบให้เห็นมือทั้งสองข้างของเธอครับ มันไหม้เกรียมดำเป็นตอตะโกเลย แล้วเธอก็ค่อยๆหันหน้ามามอง คุณกิตเล่าว่าแม้จะมองไม่เห็นใบหน้าเธอชัดๆ แต่แววตาที่แกสัมผัสได้นะมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้นที่อัดแน่นจนรู้สึกได้ถึงแรงอาฆาตที่พุ่งออกมาจากตัวเธอเลยครับ
คุณกิตเล่าต่อว่าตอนนั้นแกทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ได้แต่ยืนนิ่งเป็นหินเลย แสงไฟจากไฟฉายสั่นริกตามแรงสั่นของมือแก ขณะที่ร่างของหญิงสาวคนนั้นยังคงยืนนิ่งอยู่ และจ้องมองมาที่แกโดยไม่ละสายตา ทันใดนั้นเองครับ เสียงกรีดร้องที่ไม่มีเสียงก็ดังขึ้นในหัวของคุณกิต มันไม่ใช่เสียงที่แกได้ยินจากหู แต่มันเป็นเสียงที่ดังขึ้นในจิตใต้สำนึก เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน ความโกรธแค้นที่แผดเผา และความรู้สึกร้อนลวกก็พุ่งขึ้นมาที่ผิวหนังของแก ราวกับกำลังยืนอยู่หน้ากองไฟจริงๆ คุณกิตตัดสินใจวิ่งครับ วิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเลย แกวิ่งจากจุดที่กางเต็นท์กลับมายังกระท่อมไม้เล็กๆที่ใช้เก็บอุปกรณ์ทำนา ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่มากนัก แกได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆตามมาติดๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังวิ่งไล่ตามมาในความมืด เสียงนั้นดังตับตับตับอยู่ด้านหลังตลอดเวลาเลย คุณกิตหันไปมองข้างหลัง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดมิดของทุ่งนาที่สั่นไหวไปตามแรงลม แต่เสียงวิ่งไล่ก็ยังคงดังอยู่ใกล้ตัวแกมากขึ้นเรื่อยๆ จนแกสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ เมื่อแกกลับมาถึงกระท่อมได้ แกก็รีบปิดประตูหน้าต่างทุกบาน และล็อกมันอย่างแน่นหนา มือที่สั่นทวายพยายามคว้ากุญแจที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อมาไขประตูจนได้ เสียงฝีเท้าที่วิ่งตามมาก็หยุดลงทันทีที่แกไขกุญแจ เสียงนั้นกลายเป็นเสียงเคาะเบาๆที่ประตูกระท่อม ก๊อก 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 แต่เสียงเคาะนั้นมันหนักแน่นและทรงพลัง จนไม้ประตูสั่นไปทั้งบาน
คุณกิตนั่งหอบหายใจอยู่กลางห้องเลยครับ แกพยายามสงบสติอารมณ์ของแกให้ได้ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวก็ยังคงเกาะกุมจิตใจของแกเอาไว้ แกตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาลุงสำเนาทันที พอลุงสำเนารับเนี่ย แกก็รีบบอกทันทีเลย ลุง ผมเจอแล้ว เสียงคุณกิตนี่สั่นเครือเลยครับ ผู้หญิงคนนั้น เธออยู่ที่นี่จริงๆ แกเล่าเรื่องที่เจอให้ลุงสำเนาฟังทั้งหมด แล้วลุงสำเนาก็ถอนหายใจและบอกว่า ลุงบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับที่ตรงนั้น ลุงสำเนาพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยความกังวล เธอยังไม่ไปไหนหรอก เธอยังรอคนที่ทำกับเธอไว้อยู่ แกวางสายโทรศัพท์ลง แต่ความรู้สึกหวาดกลัวก็ยังคงไม่จางหายไปเลย แกเหลือบตาไปมองหน้าต่างกระจกบานเล็กๆ แล้วก็ต้องตกใจครับ เงาของหญิงสาวคนนั้นกำลังยืนอยู่ตรงนั้น เธอไม่ได้เคาะประตูแล้ว แต่เธอกำลังใช้มือที่ไม่เกรียมของเธอค่อยๆ ใช้เล็บกรีดไปบนกระจกเบาๆ แต่เสียงที่ได้ยินนั้นดังเหมือนเหล็กเสียสีกันจนบาดแก้วหู
แล้วเธอก็ยื่นใบหน้าเข้ามาใกล้กระจกมากขึ้น เธอยิ้มครับ ยิ้มแบบบิดเบี้ยว แต่สายตาที่มองมามันไม่ได้ยิ้มตามเลย แล้วเธอก็พูดได้เสียงแหบพร่าเบาๆ ที่ดังอยู่ในหัวของคุณกิตว่า แกไม่ใช่เขา แต่แกกำลังทำลายบ้านของฉัน
คุณกิตเล่าต่อว่าหลังจากเสียงนั้นดังขึ้น ร่างกายของแกก็เหมือนถูกแช่แข็งอีกครั้งครับ แกได้แต่มองหญิงสาวคนนั้นที่ยังคงยืนอยู่หน้าต่าง จ้องมองเข้าไปในกระท่อมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น และก็ความเศร้าในเวลาเดียวกัน จากนั้นเองครับ ภาพเหตุการณ์ในอดีตก็ฉายขึ้นในหัวของคุณกิตยังไม่ทันตั้งตัว มันเหมือนกำลังดูหนังเรื่องนึงเลยครับ แต่เป็นหนังที่เกิดขึ้นตรงหน้าคุณกิตเอง ภาพนั้นเป็นภาพที่ชายสองคนกำลังโต้เถียงกับหญิงสาวคนหนึ่งในบ้านปีกไม้หลังเล็กๆ ชายทั้งสองคนแต่งตัวคล้ายกับคนงานก่อสร้าง รูปร่างใหญ่โตกว่าเธอมาก บทสนทนาในภาพนั้นก็ดังขึ้นในหัวของคุณกิตเช่นกันครับ ชายคนหนึ่งพูดมาว่า กูบอกให้มึงขายที่นี่ซะ แค่บ้านปีกไม้เน่าๆจะเก็บไว้ทำไม แต่หญิงสาวก็ตอบกลับด้วยเสียงสั่นเครือว่า ฉันไม่ขาย ที่นี่มันเป็นบ้านของฉัน ที่ที่พ่อกับแม่ของฉันสร้างไว้ให้ คุณกิตเล่าต่อว่าภาพเหตุการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเลยครับ เป็นภาพชายทั้งสองคนนั้นเนี่ยได้เข้ามาลุมทำร้ายเธออย่างโหดเหี้ยมเลย เธอพยายามต่อสู้นะครับ แต่ก็สู้แรงของชายทั้งสองคนนั้นไม่ได้เลย พวกเขาจับเธอผูกติดกับเก้าอี้ แล้วก็ลากเธอออกมานอกบ้าน ตอนนั้นเองครับที่คุณกิตก็เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าที่ดินที่คุณกิตกำลังทำนาอยู่นั้น เคยเป็นบ้านปีกไม้หลังเล็กๆ ที่มีรอยการต่อสู้ แล้วก็มีกองยางรถยนต์วางอยู่ไม่ไกลจากบ้านนั้นเลย
เสียงของชายคนหนึ่งหัวเราะอย่างบ้าคลั่งในภาพที่ฉายขึ้นในหัวของคุณกิตครับ มึงไม่ยอมขายใช่ไหม ได้ ถ้ามึงไม่ออกไปจากที่นี่ มึงก็ไปอยู่กับที่ดินนี่แหละ แล้วพวกเขาก็ราดน้ำมันและจุดไฟเผาเธอต่อหน้าต่อตาเลย เธอกรีดร้องอย่างเจ็บปวดทรมาน แต่ชายทั้งสองคนกลับยืนหัวเราะอย่างสะใจ ภาพทั้งหมดหยุดลงที่ภาพของหญิงสาวคนนั้นที่กำลังถูกไฟเผาจนร่างกายไหม้เกรียม ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น แล้วภาพทุกอย่างก็หายไปครับ แล้วคุณกิตก็กลับมาที่กระท่อมอีกครั้ง หญิงสาวคนนั้นก็ยังคงยืนอยู่หน้าต่างเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยหยดน้ำตาที่ผสมปนกับรอยไหม้ คุณกิตเข้าใจทุกอย่างแล้วครับ ไม่ใช่เพราะเธออาฆาตเขา แต่เพราะเธอคิดว่าคุณกิตเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ทำลายชีวิตเธอ เป็นคนที่กำลังทำลายบ้านของเธอที่เธอรักและหวงแหนที่สุด
หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น คุณกิตบอกว่าแกแทบจะไม่ได้หลับเลยครับ พอฟ้าเริ่มสาง ลุงสำเนาคนเดียวกับที่แกโทรหาเมื่อคืนก็ขับรถเข้ามาที่ทุ่งนา แกเห็นคุณกิตในสภาพที่อิดโรยและสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คุณกิตรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงสำเนาฟัง ลุงสำเนาฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะถอนหายใจยาวๆแล้วพูดว่า ก็เหมือนที่ลุงบอกนั่นแหละ แกน่ะกำลังทำลายบ้านของเขาอยู่จริงๆ ลุงสำเนาเล่าว่าเมื่อก่อนที่ดินแปลงนี้เคยเป็นของหญิงสาวคนนี้ เธอเป็นลูกสาวของช่างไม้ในหมู่บ้านที่สร้างบ้านปีกไม้เล็กๆหลังนี้ให้เธอด้วยน้ำพักน้ำแรง แต่ก็มีนายทุนสองคนต้องการที่ดินแปลงนี้เพื่อสร้างโกดังเก็บของ แต่เธอไม่ยอมขาย เพราะเธอรักและหวงแหนบ้านหลังนี้มาก มันเป็นเหมือนตัวแทนความรักของพ่อแม่ที่มอบให้เธอ นายทุนสองคนนั้นเลยตัดสินใจใช้วิธีที่โหดเหี้ยม ด้วยการลักพาตัวเธอมาเผาทั้งเป็น เพื่อที่จะได้ที่ดินมาครอบครอง คุณกิตอึ้งไปเลยครับ ที่น่าขนลุกคือ แกไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจนพบว่านายทุนสองคนนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ และคนหนึ่งในนั้นกำลังจะพัฒนาที่ดินแปลงใกล้ๆให้เป็นโกดังเก็บของจริงๆ หลังจากนั้นคุณกิตก็ตัดสินใจครับ แกหยุดการทำนาในที่ดินแปลงนี้ทันที และจัดการสร้างศาลไม้เล็กๆที่จำลองแบบจากบ้านปีกไม้หลังเดิมไว้ที่ตรงนั้น และแกก็จุดธูปกราบไหว้ บอกเธอว่าเขาไม่ได้มาทำลาย แต่มาเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้เธอ หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณกิตก็ไม่เคยเจอเธออีกเลยครับ เขาใช้ที่ดินส่วนอื่นๆของครอบครัวทำนาต่อ แต่ที่ดินแปลงนี้เขาก็ปล่อยให้เป็นที่ว่างเปล่า และดูแลศาลที่สร้างไว้ให้อย่างดี แต่เรื่องก็ไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ หลังจากคุณกิตทำเรื่องทั้งหมดเสร็จ อีกไม่กี่เดือนต่อมานายทุนสองคนที่เคยเผาเธอก็เกิดอุบัติเหตุรถชนกันเองเสียชีวิตครับ รถของพวกเขาก็ไหม้เกรียมทั้งคัน แถมยังไหม้ในที่เปลี่ยวๆที่ไม่มีใครเข้าไปช่วยได้ทันอีกด้วย คุณกิตเล่าเรื่องนี้ด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่ผมสัมผัสได้เลยครับว่า ความกลัวของแกยังคงอยู่ เรื่องของเธอเป็นเหมือนบทเรียน ว่าอย่าได้คิดที่จะดูถูกเรื่องที่มองไม่เห็น และอย่าได้คิดว่าความแค้นที่อัดแน่นจะเลือนหายไปตามกาลเวลา เพราะความเฮี้ยนที่แรงที่สุดอาจไม่ใช่เรื่องของผี แต่เป็นเรื่องของความแค้นที่ยังคงหลอกหลอนผู้ที่เกี่ยวข้องไปชั่วชีวิต